Echo of a sweet melody of tender love keeps bringing memory from heaven above. Sunlight gliding through empty space beyond cloudy skies remind me of your dear face and love light in your eyes.
เนื่องในวโรกาสอันเป็นมหามงคล ที่พระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวภูมิพลอดุลยเดชทรงมีพระชนมายุครบ 85 พรรษา พวกเราคณะนักเรียนชั้นมัธยมศึกษาปีที่5/11 โรงเรียนเชียงคำวิทยาคม จึงขอนำเสนอหนึ่งในโครงการพระราชดำริ เพื่อเป็นการเทิดพระเกียรติของพระองค์ท่าน ร่วมเดินทางบนถนนสายหญ้าแฝกไปกับพวกเรา 5/11 ได้เลยค่ะ
นี่คือจุดเริ่มต้นของการเดินทางบนถนนสายหญ้าแฝกแห่งนี้ครับ
มาร่วมเดินทางไปบนถนนสายหญ้าแฝกกับดิฉัน นางสาวณัฐวรรณวงศ์หงส์กิ๊กค่ะ
และกระผมนายศิรเมธวงศ์ใหญ่น็อตครับ
ถ้าพร้อมแล้ว ไปกันเลย
ดาวนับล้านที่ลอยอยู่บนท้องฟ้า จะมีไหมนะที่ลอยอยู่เองเฉยๆ
นี่คือพื้นที่แรกครับที่เราจะได้มาทำการศึกษาเรื่องราวและข้อมูลต่างๆเกี่ยวกับหญ้าแฝกครับ ตอนนี้กระผมยืนอยู่ที่โครงการปลูกหญ้าแฝกเฉลิมพระเกียรติ กองพันทหารราบที่ 4 กรมทหารราบที่ 17 ค่ายขุนจอมธรรม
เราอยู่กันที่หญ้าแฝกนะคะ ซึ่งเราจะมาพูดถึงลักษณะของหญ้าแฝก หญ้าแฝกนะคะ ภายในรากของหญ้าแฝกเนี่ยจะมีจุลินทรีย์ชนิดหนึ่งซึ่งจะช่วยในการปรับสภาพดิน อีกทั้งนะคะจุลินทรีย์เนี่ยจะช่วยในการให้หญ้าแฝกเนี่ยสามารถปรับตัวเข้ากับสภาพแวดล้อมในข้างได้ รากของหญ้าแฝกนะคะเป็นรากเรียวยาวหยั่งลึกเข้าไปในดินโดยตรงเลยค่ะ
สำหรับลำต้นนะครับจากการสังเกตเนี่ยเราจะพบว่าลักษณะลำต้นของหญ้าแฝกเนี่ยจะมีลักษณะที่คล้ายกับต้นตะไคร้นะครับที่เราปลูกบริเวณบ้านของเราเองนะครับ แต่ว่าจะมีลักษณะที่แข็งกว่า ต้นตะไคร้นะครับ จากข้อมูลเนี่ยเราพบว่าเมื่อหญ้าแฝกเจริญเติบโตได้สูงสุดจะมีความยาวได้ถึง 2 เมตรด้วยกันนะครับ ซึ่งเราก็สามารถจะนำไปใช้ประโยชน์ได้มากมายเลยทีเดียวนะครับ หนึ่งในนั้นคือการปลูกไว้เพื่อที่จะลดการพังทลายของหน้าดินนั่นเองครับ
สภาพปัญหาของทรัพยากรดินส่วนใหญ่เกิดจากผิวของหน้าดินถูกกัดเซาะจากฝนที่ตกลงมา และน้ำป่าที่ไหลบ่าชะล้างเป็นจำนวนมาก ทำให้ดินสูญเสียความอุดมสมบูรณ์ บางครั้งยังก่อให้เกิดดินพังทลาย ซึ่งส่งผลเสียต่อหลายพื้นที่ พระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัว ได้ทรงตระหนักถึงสภาพปัญหาและสาเหตุที่เกิดขึ้น และทรงตระหนักถึงศักยภาพของหญ้าแฝก ที่เป็นพืชที่ช่วยในการป้องกันการพังทลายของหน้าดิน และอนุรักษ์ดินให้มีความชุ่มชื่น
จึงได้พระราชทานพระราชดำริให้ดำเนินการศึกษาทดลองเกี่ยวกับหญ้าแฝก ซึ่งเป็นวิธีการง่ายๆในการใช้เทคโนโลยีที่เกษตรกรสามารถดำเนินการเองได้ จากพระปรีชาสามารถที่ได้พระราชทานพระราชดำริในการนำหญ้าแฝกมาอนุรักษ์ดินและน้ำ จึงเป็นที่มาของการทูลเกล้าทูลกระหม่อมถวายรางวัล International Merit Award จากสมาคมอนุรักษ์ดินนานาชาติ หรือ IECA ในฐานะที่ทรงเป็นผู้นำในการใช้หญ้าแฝกในการอนุรักษ์ดินและน้ำจนประสบความสำเร็จและแพร่หลายไปยังนานาชาติ
เธอหมุนรอบฉัน ฉันหมุนรอบเธอ แต่สองดาวก็ยังหมุนรอบตัวเอง เธอดึงดูดฉัน ฉันดึงดูดเธอ แต่สองดาวยังเปล่งแสงอันงดงามให้แก่กัน
ตอนนี้นะคะเราอยู่กันที่กลุ่มสตรีสหกรณ์ผลิตภัณฑ์หญ้าแฝกค่ะบ้านกอซาว ซึ่งวันนี้นะคะเราจะมาดูกันว่ากว่าจะได้มาเป็นผลิตภัณฑ์แบบนี้ หรือแบบนี้ให้คุณครูได้เลือกใช้กัน จะผ่านกรรมวิธีอะไรบ้าง มาติดตามกันเลยค่ะ
การเตรียมกล้าและดินเพื่อปลูกหญ้าแฝก 1. กำจัดวัชพืชและเตรียมพื้นที่ 2. การปลูกหญ้าแฝกในช่วงต้นฤดูฝน พื้นที่ปลูกต้องมีความชุ่มชื้น 3. การเตรียมแนวร่องปลูก โดยการวางแนวร่องปลูก ขวางความลาดชันตามแนวระดับขนานไปตามสภาพพื้นที่ 4. การใส่ปุ๋ยหมักรองก้นหลุมในแนวร่องปลูก เพื่อเพิ่มความอุดมสมบูรณ์แก่ดิน 5. การปลูกกล้าหญ้าแฝกในแปลงปลูกโดยการใช้กล้าเพาะชำถุงขนาดเล็ก ใช้ระยะปลูก 10 เซนติเมตร หรือกล้ารากเปลือยใช้ระยะปลูก 5 เซนติเมตร 6. ความห่างของแถวหญ้าแฝกประมาณ 1.5 เมตร 7. กลบดินในแนวร่องปลูกให้ต่ำกว่าระดับผิวดินปกติ เพื่อให้น้ำขังและซึมลงในดินได้ 8. ควรปลูกซ่อมแซมให้ได้แนวรั้วหญ้าแฝกที่เป็นแนวยาวต่อเนื่อง การดูแลรักษา 1. ระยะเวลาในการปลูกหญ้าแฝกควรปลูกในช่วงฤดูฝนระหว่างเดือนพฤษภาคมถึงมิถุนายน 2. การใส่ปุ๋ยจะช่วยทำให้หญ้าแฝกเจริญเติบโตเร็วขึ้น โดยปกติจะใส่ปุ๋ยปีละ 2 ครั้ง ใช้ปุ๋ยไดแอมโมเนียฟอสเฟต และปุ๋ยสูตร 15 15 15 ในอัตราครึ่งช้อนชาต่อต้น 3. การตัดแต่งต้นหญ้า ควรตัดแต่งใบอย่างสม่ำเสมอทุกๆ 3-4 เดือน เพื่อป้องกันไม่ให้หญ้าแฝกออกดอก ช่วยให้หญ้าแฝกแตกหน่อเพิ่มขึ้น ควบคุมไม่ให้หญ้าแฝกสูงเกินไป ทำให้หญ้าแฝกชิดติดกัน เป็นกำแพงแน่นและทำหน้าที่กรองตะกอนดินได้อย่างมีประสิทธิภาพสูงสุด
4. การดายวัชพืช ในระยะแรกที่ปลูกควรมีการดายวัชพืช จะทำให้หญ้าแฝกเจริญเติบโตได้ดีและแตกหน่อเร็วขึ้น ประโยชน์ของหญ้าแฝก ต้นและใบ 1. ช่วยกรองเศษพืชและเศษตะกอนดิน 2. ใช้ทำวัสดุมุงหลังคา 3. ใช้ทำเชือก หมวก ตะกร้า และอื่นๆ 4. ใช้เป็นวัสดุคลุมดิน 5. ใช้ทำปุ๋ยหมัก ราก 1. ดูดซับน้ำและช่วยรักษาความชุ่มชื้นในดิน 2. ดูดซับแร่ธาตุและอาหาร 3. ดูดซับสารพิษ 4. ช่วยปรับปรุงสภาพดิน ทำให้คุณสมบัติทางกายภาพของดินดีขึ้น 5. ใช้ทำเครื่องสมุนไพรและเครื่องประทินผิว 6. ใช้กลั่นทำน้ำหอม 7. ใช้ป้องกันแมลงศัตรูพืช
ค่ะ ตอนนี้นะคะเราอยู่กับคุณเรือนแก้ว บุญเที่ยงนะคะ หรือว่าแม่แก้วนั่นเองค่ะ การทำเครื่องจักสานบ้านกอซาวคะ ตอนนี้เรากำลังทำอะไรกันอยู่คะแม่แก้ว
ลวกอยู่ค่ะ
แล้วทำไมต้องลวกก่อนล่ะคะ
ลวกให้สีมันสดใส
ให้สีมันสดใส
มันฆ่าอย่างก็ว่าแบบว่าฆ่าเจื้อฆ่าอย่างมันได้นะ ฆ่าเจีย สาร
ค่ะจากการสอบถามแม่แก้วนะคะที่ถามว่าทำไมเราต้องลวกก่อนนะคะก็เพราะว่าที่เราต้องลวกก่อนเนี่ยเพราะว่าต้นหญ้าแฝกนะคะจะมีคมอยู่นิดหน่อยนะคะเราก็ต้องนำมาลวกก่อนเพื่อให้คมเนี่ยนะคะหายไปเวลาเราไปทำเครื่องจักสานเนี่ยจะได้ไม่โดนคมของต้นหญ้าแฝกนะคะบาดมือแล้วก็อีกอย่างนะคะก็เพราะว่าการลวกนะคะเป็นการฆ่าเชื้อให้ต้นหญ้าแฝกได้ด้วยแล้วก็ที่สำคัญนะคะทำให้ต้นหญ้าแฝกนะคะมีสีที่สดขึ้นด้วยค่ะ
สำหรับหญ้าแฝกที่ผ่านการต้มเสร็จแล้วนะครับ ก็จะถูกนำมาตากไว้ที่บริเวณที่โล่งแจ้งนะครับ ซึ่งจะต้องใช้แสงแดดในการตากเนี่ยประมาณ 3-4 แดดนะครับกว่าที่จะได้ที่แล้วก็จะนำเอาไปทำเป็นกรรมวิธีต่อไปนั่นเองครับหญ้าที่ถูกตากแล้วนะครับ จะถูกนำมาแยกเป็นขนาดใช่ไหมครับซึ่งวิธีการแยกขนาดเนี่ยเราจะต้องแยกยังไงครับ
อันนี้ขนาดเส้นใหญ่
นี่เป็นเส้นใหญ่นะครับ
นี่ขนาดเป็นเส้นกลาง
นี่เป็นเส้นกลาง
นี่ขนาดเป็นเส้นเล็ก
นี่เส้นเล็กนะครับ คือหนึ่งต้นเนี่ยจะสามารถแยกขนาดออกมาได้เป็นเส้นใหญ่กลางแล้วก็เส้นเล็ก ซึ่งถ้าเราอันแยกเนี่ยเราจะแยกไปเพื่ออย่างไร
เพื่อว่าไอ้เส้นใหญ่นี่จะเอาเป็นตัวตั้ง เพราะว่าเขาจะสานในอย่างนี้นะสานตะกร้าหรือว่าสานกล่องกระดาษหรือว่าสานกระเป๋า แล้วก็เส้นกลางนี่เอาเป็นตัวสาน แล้วก็เส้นเล็กนี่เอาไว้อันพันเกลียว
เส้นใหญ่เนี่ยนะครับเขาจะใช้เป็นตัวในการตั้งเป็นฐานหรือว่าเป็นเสาหลักขึ้นมาเวลาเราทำเป็นรูปทรงของกล่องนะครับ ส่วนเส้นกลางเนี่ยเขาจะใช้ในการจักสานโดยรอบ เส้นเล็กจะนำไปพันเป็นเกลียวนะครับ เพื่อนำไปตกแต่งอีกทีหนึ่ง
สำหรับวิธีการอบนะคะ เราก็จะนำเอาเศษของหญ้าแฝกที่ได้แห้งแล้ว แล้วก็นำกำมะถันมาใส่ แล้วก็ได้จุดไฟ แล้วใส่ไว้ตรงใต้ตู้ แล้วก็ปิดประตูเพื่อให้ควันได้อบเส้นของกำมะถันสำหรับการที่เราอบอย่างนี้ก็เพราะว่าจะทำให้ไม่ขึ้นราค่ะ ซึ่งเวลาเราใช้ไปนานๆมันก็จะเป็นเชื้อราค่ะ
และนี่นะคะก็เป็นผลิตภัณฑ์เครื่องจักสานนะคะจากกลุ่มสตรีหญ้าแฝกบ้านกอซาวนะคะที่ได้ทำขึ้นมานะคะก็มีหลายอย่างเลยค่ะมีทั้งตะกร้านะคะกล่องใส่กระดาษทิชชู่ค่ะน่ารักมากเลยนะคะเยอะแยะค่ะมีกระเป๋าด้วยน่าสนใจเลยทีเดียวค่ะยังไงก็ถ้าสนใจก็มาหาซื้อกันได้นะคะ
ด้วยพระมหากรุณาธิคุณอันเปี่ยมล้นของพระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวภูมิพลอดุลยเดช ที่ทรงมีต่อพสกนิกรชาวไทยมาโดยตลอด รวมระยะเวลากว่า 66 ปีในการครองราชย์ของพระองค์ พระองค์ทรงทรงงานอย่างเหน็ดเหนื่อย โดยไม่มีความย่อท้อ หลากหลายโครงการในพระราชดำริ หลากหลายความคิด หลากหลายแนวคิดที่จะช่วยเหลือพสกนิกรชาวไทยเสมอมา ไม่แปลกเลยครับที่วันหนึ่ง ประชาชนชาวไทยจะมีโอกาสได้สนองพระเดชพระคุณ ในการตอบแทนในความรักของพ่อที่มีต่อลูก ด้านหลังของกระผมครับ เป็นการจัดงานวันพ่อแห่งชาติประจำปีพุทธศักราช 2555 ซึ่งนี่เป็นหนึ่งในการตอบแทนความรักที่มีต่อพ่อหลวงของปวงไทยครับ
ที่ไหน ทุกข์ร้อนจะพลันสลาย ทุกภัยจะไม่อาจแผ้วพาน ในหลวงของแผ่นดิน ทรงเป็นที่รักและที่พึ่งพิงให้เราแสนนาน ตั้งแต่เล็กจนโตจำได้ทุกอย่าง ใต้ร่มพระบริบาล สุขสราญด้วยความร่มเย็น แผ่นดินนี้คือบ้านคือแดนสวรรค์แสนสุขใจ มีทุกอย่างที่ดีเพราะใคร ฉันจะไม่ลืม
ดาวนับล้านที่ลอยอยู่บนท้องฟ้า จะมีไหมนะที่ลอยอยู่เองเฉยๆ ไม่ยอมโคจรหมุนไปไหนเลย ไม่เคยไม่เห็นเลยสักดวง
ตอนนี้นะคะเราอยู่กันที่
ฉันเชื่อว่าห่างไกล แต่ดาวไหนๆ มันก็
ไกลกันทั้งนั้น
ตอนนี้นะคะเราอยู่กับคุณเรือนแก้วคำเที่ยง
พระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวภูมิพลอดุลยเดชที่มีต่อพสกนิกรชาวไทยตลอด 65 พรรษา 65
เมื่อเธอกับฉันมาเจอกัน ชีวิตก็เปลี่ยนผัน
นี่คือจุดเริ่มต้นของการเดินทางในครั้งนี้ครับบนการเดินทาง กันเอาใหม่
พวกเราคณะนักเรียนโรงเรียนเชียงคำพิทยาคม
แต่สองดาวก็ยังหมุนรอบตัวเอง เธอดึงดูดฉัน ฉันดึงดูดเธอ แต่สองดาวยังเปล่งแสงอันงดงามให้แก่กัน